โดยสบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นทางไทยทางลาวหรือว่าต่างประเทศก็ดีเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวาสนา Channel อีกคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้สาวาสนาก็เดินทางมาบ้านโคกประบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาหาสาวใหญ่หรือว่าสาวมีอายุน้อยนึงเนาะสาวใหญ่ ก็บ่ฮู้ว่าแม่ฮ้างหรือแม่หม้ายสาวาสก็ยังบ่เคยมาถ่ายทำจักเทื่อนี่เนาะก็มาเป็นครั้งแรกก็ได้เห็นแต่ช่องทีมงานพอน้องโคน่ามาเนาะแต่สาวาสก็ได้มาเป็นครั้งแรกเมื่อนี้แหละก็บ่ฮู้ว่าชื่อขึ้นแนวไรอายุเท่าไร แบบแม่ฮ้างหรือแม่หม้ายนี่ก็ยังบ่ฮู้เนาะต้องไปสอบถามโอ้ลมกับ FC พร้อมกันเลยจังสิได้ฮู้เนาะสอบถามพร้อมๆกันเลยเพราะว่าสาวาสก็มาเป็นครั้งแรกคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก่อนสิไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ให้สาวาสในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวาสนาได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกต่อไปอีกเนาะ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาพร้อมเนาะ กับ บ่ฮู้ว่าแม่ขึ้นน่ะ อยู่กับไผหรือว่าอยู่จังใดเนาะซุมื้อนี้น่ะเนาะทำมาหากินกันแนวใดเด้แม่ขึ้นน่ะเป็นแนวใดเปิดใจบ่คือว่า เปิดใจหาคนคุยหรือว่าเปิดใจหาคู่ฮักอันนี้ยังบ่ฮู้ต้องไปสอบถามโอ้ลมกับ FC เนาะจังสิฮู้ว่าแม่ขึ้นเปิดใจแบบใดเนาะสาวาสก็ยังบ่เคยฮู้เทื่อนี่เนาะกำลังสิไปกับ FC เดี๋ยวนี้แหละ กลับไปเบิ่งไปส้มแล้วไปทักทายสบายดีแม่ขึ้นน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่า แม่ขึ้นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้เนาะเข้าไปทักทายกันเลยไปกันสบายด
โดยสบายดี
ี
สบายดี
โดย
มาฮอดจอดถึงเฮือนขึ้นเนี่ยเนาะ
มื้อนี้ก็มาหา แม่นมาหาเป็นครั้งแรกเลยเนาะ
โดยกลับมาฮอดได้ก็ขออนุญาตถามชื่อก่อนเนาะชื่อแนวใดเนาะ
ชื่อเพียง
ชื่อเพียงเนาะอายุจักปีล่ะแม่
โดย
49
อายุ 49 ปี
อายุ 49 ปีเนาะแม่เพียงอายุ49ปีเนาะ
โดย ขึ้นก็ยังเงิน49
โดย
ปีอายุก็ยังบ่ถือว่าบ่ได้หลายปานใดเนาะ
โดย
มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนบ่แม่
ไปห่อกระต้มมาเลย
มีบุญบ่ อ๋อมีบุญในบ้านนี่เนาะบุญแจกบ่
แจก
ขึ้นมีบุญแจกขึ้นมาเนาะ
มื้อนี้ห่อข้าวต้มมื้ออื่นกับบุญเนาะ
โดย
ตั้งบนบน
แล้วก็ขออนุญาตถามแม่เนาะว่าแม่อยู่กับไผนี่นะ
อยู่กับหลาน
อยู่กับหลาน
โดย
ลูกได้สะ
ลูกสาวนึง นางน้อย
ยังน้อยบ่จะมีลูกจักคนทางเบิดนะ
ห้าคนเขาเป็นครอบเป็นครัวไปแล้ว
อ๋อหาคนเป็นลูกมีครอบครัวไปแล้วเนาะยังเหลือ
หาคนแต่ว่ามีครอบครัวเบิดเนาะ
โดย
แต่คนน้อยคนหนึ่งบ่
หลานผู้หนึ่ง
อ๋อกับหลานคนหนึ่งลูกสาวหลานยังไม่ได้มีครอบครัว
สาวลา นาง
อ๋อ
หากัน11 ปี
11 ปีเนาะ
อ๋อ
โดย
ลูกขึ้นกับลูกสาวหลาคนหนึ่งขึ้นอยู่กับลูกสาวหลานี่กับทั้งหลังแม่เนี่ยก็คือเพื่อนของแม่เนาะนี่เนาะ
โดย
เป็นอะไรแม่เป็นโสดบ่คือจังไรเนาะซุมื้อนี่
โสด
โสด สาเหตุแบบเป็นหยังคือโสดไปทางใดเนาะสามีแม่
ผัวตาย
อ๋อขึ้นได้เสียชีวิตเนาะ
โดยกับเพิ่
โดย
ถือว่า
นก็เสียนานแล้วบ่
เพิ่นเสียมาโลนนะบ่
เดือนนี้แหละ
อ๋อเพิ่นเสียเดือนนี้ก็ได้ขวบปีหนึ่งบ่
3 ปี
3 ปีอ๋อเพิ่
ที่สามตาย
นเสียเดือนนี้เนาะขวบที่3 ปีนี่เนาะ
โดย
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 ก็เป็นแนวใดเด้เดี๋ยวนี้ก็ทำใจได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้ ก็แบบมีคิดฮอดอยู่บ่
เออก็กินฮอดอยู่หั่นแหล้วเนาะ
แต่คันแบบ ชีวิตเฮาหันนี่ก็ต้องเดินหน้าต่อไปเนาะ
โดย
การนั่นแหละอดเอาหั่นล่ะเนาะแต่นี่ก็น่าสิทำใจได้แหละเนาะ
โดย โดย การ อันลูกนะเอาผัวเอาเมียบ้านเดียวกันนี่บ่คือจังไดเนาะมีครอบครัวนี่
ผู้หนึ่งเอาวันชง
อ๋อเอาคนในหมู่บ้าน
มันชง
บ้านช่วง
ผู้หนึ่งเอาอยู่บ้านผู้ที่สอง
อ๋อ
โดย
ที่สามมันอยู่ไทย
เอาผัวไทย อ๋อเพิ่นก็มีสามีไทยเนาะก็ได้มาหาเยี่ยมยามแม่อยู่บ่คนอยู่ไทยนะ
เฮ้ยบ่ได้มาแล้ว
ว่าง่ายๆก็เพิ่นไปมีครอบครัวอยู่ทางพุ่น
อ๋อ
เพิ่นมีครอบครัวแล้ว
แล้วเนาะ
เพิ่นก็มีลูกแล้วบ่
เพิ่นกะ มีแล้ว
อ๋อคือ
คนละคน
คิดว่ามีครอบครัวแล้วก็มาหาแม่มาเยี่ยมยามส่งเงินส่งหยังมาให้แบบนี้
บ่
เพิ่นก็บ่ได้ส่งเพราะว่าเพิ่นก็เลี้ยงครอบครัวของเพิ่นอยู่พุ่นเนาะ
โดย แม่ก็หาหน่อไม้หาเขียดก็หาขอข้าวเอง
อ๋อแม่ก็ไปหาแต่ละมื้อนะหาเขียดหาหน่อไม้หาหยังมาขายบ่ขอเข้าหรือว่าจังได
โดย เพราะเขา
อ๋อแม่บ่ได้เฮ็ดนาบ่นี่
ผมมีนา
โอ
บ่มีนาเฮ็ดกะ
ผม้มีหยังเลย
อ๋อบ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดให้เฮ็ดนาก็บ่ได้เฮ็ดเลย
คือแม่นี่ก็บ่ได้มีนาคือเขาแต่ละปีนี่ก็ขอเขาบ่หรือบางทีก็แบบซื้อบ่
เออโดย โดย
ถ้ามีก็ซื้อถ้าอันบ่มีก็ได้ขอเอาบ่คือจังได
มีแต่ขออย่างเดียว
มีแต่ขอจังเทื่อก็ไปหาหน่อไม้หน่อมัน
กันยามรับจ้างดำหน้ากับไปลูกก้าให้เขาแล้วเอาข้าวเขามากิน
อ๋อแบบบ่ได้เอาเป็นเงินเนาะเอาเป็นข้าว
อ๋อ
โดย
เป็นหยังแบบนี้เนาะ
โดย
โดยสิว่าง่ายๆก็แบบเอาแฮงเขาแลกเนาะ
แม่นขึ้นไปตามหน้าจ้างหรือว่าขึ้นไปเกี่ยวข้าวก็แบบว่าขึ้นนะบ่ได้ขอว่าเอาเงินดอกขึ้นก็เอาข้าวไว้กินแบบนี้เนาะ
โดย โดย
แม่
ไอ้เทสอบสองสอบก็เอาพอได้กินกับลูกสาวคนด่านี่เนาะ
โดยโดย โดย
แล้วก็ลูกสาวหล่าบ่ได้เฮียนบ่
เฮียนหักออกเลย บ่มีเงินชงเลยแหล้วตกยาก
ออกไอ้ยาเลยเนาะ ก็จักสิเอาเงินมาใส่ส่งเฮียนส่งหยังดอกยาออกไปเนาะ
โดย
ยาม
บ่มีแล้วชื่อในหนึ่งนิดในหนึ่งเฮาบ่มี
ยามนี่ก็เฮ็ดหยังถ้ามีแต่ไปหา
หาหน่อไม้หาเขียด
เขียดหาหน่อไม้หน่อหยังมาไว้
คือยามนี้นี่มันมีหน่อไม้อยู่บ่เนาะ
ขอเข่าบ่คือว่า
ขอเขา
ขายแล้วก็ขอเข่า อ๋อ
อันขายกะมันพูดเลย10,000มันพอเข้าเป่า
อ๋อขึ้นก็เลย
ขอเขาใครได้โลหนึ่งจองโลเอาให้
อ๋อแบบว่าเอาให้แล้วขึ้นก็ตักให้ไปเป็นข้าวสารแบบนี้เนาะ
โดย
อ๋อแม่ขึ้นก็บ่ได้มีให้มีนาเนาะ
โดย
ทางพ่อตะกี้แต่มีพ่ออยู่ตะกี้ก็บ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดนาบ่ มีนาทั้งสองคนได้บ่คือจังไดเนาะ
โดย
แม่กับบ่มีพ่อกับบ่มีแบบนี้
โดย
อ๋อก็เลย บ่มีอย่างเลยรุ่นลูกมากก็เลยบ่มีให้มีหน้าให้ลูกด้วยแบบนี้เนาะ
โดย
ถ้าลูกมีครอบครัวก็ไปเฮ็ดน้ำครอบครัวของลูกของหยังไปแบบนี้เนาะ
โดย
เคยแม่เพิ่นก็ได้อันอยู่กับลูกสาวหลาก็บ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าข้าวน้ำข้ามปลากะ สาวน้ำซ้ำปลาเพิ่นก็มีแต่ขอกินแบบนี้เนาะหาเขียด
โดยโดย
แม่น
หา เขียดหากบหรือว่าหายามนี่ก็บ่ได้แย่ไข่มดแดงบ่แม่
นะ โดยนี่
แย่มาขอข้าวแน่หาหน่อไม้แน่เนาะ
โดย
โดยคัน
โดย
หน่อไม้ยามนี่ก็สิหายากไอ้นิดนึงเนาะ
คือ แม่น
เพราะว่ามันบ่คือยามนั่น
ยากกะแบบว่ามันอึดกะเฮาขอไปหากับหมู่ตึหมู่ตอบเฮากะสมควรอยู่สมมันอึด
อ๋อ แบบสมมันอึดหันได้ขึ้นกะหู้อยู่เนาะว่าอันหายากไว้นี่เนาะ
โดย
ขึ้นกะให้ข้าวมากินกะขึ้นกะคิดว่าหายากขึ้นกะให้พอสมควรพอได้กินให้เนาะ
โดย
โดย
แล้วกะแต่ละมื้อนี่มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนบ่สามมื้อนี้นะ
ไปห่อกระต้ม ไปห่อกระต้มน้ำหมุน
อ๋อห่อแต่ข้าวต้มมันบ่ได้ไปแต่ปกติเนี่ยแม่ไปบ่หันไปหาเขียนหาหยังบ่แต่ละมื้อ
ไปบ้านนี่ก็หาหน่อไม้ก็ไป
อ๋อ
แบกเขา
ไปหา
หาหน่อไม้อยู่ทางไรแม่หาหน่อไม้ละไกลบ่
ห่อนี่ น้ำมันนี่แหละนี่เราหวยนี่แหละนะ
อ๋อ มีห่วยเนาะทางนั้นเนาะ มีห่วย
ก็พอได้อยู่บ่แบบหาแต่ละเทื่อ
พอได้อยู่ได้บอกแล้วนั้นได้ ประมาณถ้วยปลายถ้วยเงินน่ะ
ถ้วยเงินน่ะเนาะถ้วยอันใหญ่ถ้วยเงินเท่านะ
แกง ครึ่งนึงเอาไปกองนึงพอที่ได้สองคาบ
อ๋อแล้วก็มือไม้ก็ไปหาไม้แบบนี้เนาะ
ไปหาไม้มันนี่ไปมัน
เว้าง่ายๆก็คุมื้อนะหาก็ไปหาคุมื้อเนาะ
โดย
มาแก่ไปห่อกระต้มแล้วก็ไปห่อกระต้ม
โดย
แต่แม่นั่นไปนะไปหาคนเดียวว่าคือไปกับลูกสาว
ไปคนเดียวนี่แหละลูกเจ้าอยู่
ลูกสาวก็อยู่กับหลานแบบนี้เนาะ
โดย
หลานนะลูกของลูกชายได้ลูกของอัน
ลูกเจ้า
ของลูกสาวเนาะ เพิ่นไปหาเงินดูไทยว่าคือจังไร
ไปครับฝากเงินฝากคำมา
อ๋อ ไปก็เอาลูก
เพิ่นได้ครอบครัวใหม่เลย
อ๋อไปแล้ว
อันนี้ลูกผัวก่อนเพิ่น
ลูกผัวก้อนหม้อนี่นะแล้วมีครอบครัวใหม่อยู่ใช้บัตรนี่
โดย อยู่พุ่นแหละ
อยู่พังไทยบ่อ๋อคนที่เอาผัวพังไทยน่ะเนาะ
โดย โดย
ก็ไล่เอาลูกมาให้แม่เลี้ยงคนหนึ่งแต่ผัวเก่าแต่คนตะกี้คนบ้านเท่านี้เนาะ
อ๋ออยู่พุ่นเบิด
อ๋อเคยมีผัวไทยทั้งสอง
โดย
ผัวไทยทั้งสองแต่ว่าหากมีลูกคนหนึ่งแล้วมาเอามาให้แม่เลี้ยง
อ๋อ
โดย
แล้วบัดต่อมาก็เอาคนนั้นไทยอีกแล้วก็อยู่ไทยเลยบัดนี้
โดย
แล้วก็มีลูกอีกบ่บัดนี้คนที่สอง
โดย
มีลูกอีกเพิ่นก็เลี้ยงของเพิ่นเองบัดนี้เนาะ
มีอีกเนาะ
โดย
อ๋อเพิ่นก็บ่ได้ผ่าเงินผ่าคำมาให้แต่ว่าเพิ่นก็ได้เอาภาระมาให้แม่คนหนึ่งเนาะภาระก็บ่เป็นหยังดอกเป็นกำลังใจของแม่แม่ยิ่งบ่ลูกหลานอ่ะ
เบิด
อ๋อแต่ก็เลี้ยงใหญ่พอซ้ำนี่แต่ก็ถือว่าเบาแม่ขึ้นไปตอนยังน้อยก็สิลำบากดูขึ้นเอาภาระมาให้เนาะแม่
โดย โดยโดย
แต่ตอนนี้แม่ก็ให้แน่หลานใหญ่แหละเนาะ
โดย
เพิ่นก็บ่ได้ผ่าเงินผ่าหยังบ่ได้อันหักเพิ่นโทรมาอยู่บ่แต่ละมื้อนะ
โตมากก็มาบอกมีเงินหลัง ยา
อ๋อเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดงานหยังบ่อยู่พุ่นนะคือจังได
บ่เพิ่นเอาลูกเพิ่นผัวเพิ่นเฮ็ดผู้เดียว
อ๋อ ผัวเฮ็ดผู้เดียวเนาะอยู่ในกรุงเทพบ่คืออยู่จังหวัดใดเนาะ
นี่นะอยู่กันนี่บอกอุบล
อุบลเนาะคนอุบลแล้วก็อยู่บ้านนอกบ้านนาแบบนี้ก็บ่ได้ทำงานแบบนี้เนาะ
อยู่บ้านนา โดย
ก็อยู่แบบเป็นซ้ำบ้านเฮานะเพราะว่า
อยู่เฮือนผูอยู่เฮือนยา
คนอีสานเนาะ อยู่กับย่าเลี้ยงย่าบ่
อยู่สองคนกับลูก ย่าเพิ่นไปเฮือนลูกชายเพิ่น
ไปเลี้ยงไส้คนหนึ่ง
แล้วให้ลูกไผ่อยู่ท่า
อ๋อลูกไผ่ไป
ยามหน้าแล้วเพิ่นมาเฮ็ดนา
อ๋อเห็นเห็นหน้าอยู่หันเนาะ แม่ก็เลยได้เลี้ยงหลานอีกคนหนึ่งก็ใหญ่เลยจักปีหลานใหญ่แม่นะฮอดบ่อน7-8 ปี
7 ปี
7 ปีก็สูงเนาะ
7 ปี อีกบ่โดนก็น่า
ก็สูงเลย
มีคนน้อย
สิสบายเนาะ
เขาเกิดน้ำหลังใหญ่หมดเลย มีคนน้อย
น่ะเพิ่นก็ต่อไอ้อยู่ได้เพิ่นก็เป็นตะแพงอยู่ได้ค่ะ
ยิ้มเข้ากล้องอีกเนาะ
<laughs> อันพ่อคือว่าพ่อนี่บ่ได้ติดต่อมาเลยว่าพ่อของน้องนี่
พอตายแล้ว
พ่อตายเนาะอ๋อหลังจากเลิกกันบ่จังมาพ่อตายนะ
เออ
เลิกกันได้กับพ่อของน้องคนนี้ก็ตายก็ได้บ่ได้ติดต่อมาเลยเนาะ
แม่นทางพ่อเพิ่นก็เสียชีวิตเนาะ
โดย เพิ่นเสียชีวิตแต่เพิ่นก็บ่ได้ติดต่อน้องเพิ่นก็น้องเพิ่นก็ได้มาอยู่กับยายบัดนี้
โดย
ยายก็เลี้ยงไปเนาะหาขอข้าวขอน้ำสู่ดานกินเนาะยายเนาะ
โดยโดย
โดย
ก็เป็นกำลังใจให้ยายสู้ๆจะได้หาน้ำไม้อันได้ได้มาเลขเข้าอีกเนาะ
แม่น
โดย
คือตอนนี้ก็ แม่เพิ่นก็โสดมาโดนนานแล้วเนาะ
โดย
โดยทางทีมงานเฮามาถามมื้อนี้ก็อยากสิมาถามเรื่องของหัวใจแน่เนาะ
โดย
ว่าเป็นแนวใดแบบก็คิดมีแบบเปิดใจอยู่บ่
เปิดอยู่
ก็เปิดอยู่เนาะ
เปิดกับแบบว่า
<laughs>
<laughs> คอยเว้าคอยไปเห็นแล้วเนาะ
อ๋อแม่ว่าเปิดอยู่เนาะถ้าจะมีอันคนอยากมาโอ้มาลมนะแม่กับแม่ก็สิคุยอยู่เนาะ
คุย
ก็เปิดใจฮับคุมฮับคุยสมมติว่าหนุ่มๆอยากได้จริงจังได้ใช่ไหมเอาได้อยู่บ่
เดี๋ยวการจะเป็นแหละ
กะสมมติว่าไม่ได้จริงจังมาหาอยากมาอยู่น้ำแบบนี้เนาะ
อ่า
แม่ก็จำเป็นต้องอันได้เอาแน่เนาะ
อ่า
สมมติว่าอัน ขึ้นอยากได้ไปอยู่พังไทยได้แม่สิไปได้อยู่บ่นี่
โอ้ยเงา
ยอมไปบ่ได้เนาะนี่เนาะ
ข้าลาน
ค่าหลานค่าลูกพร้อมเนาะ
อ่า อ่า
ถ้า อยากได้ก็แม่ก็มาหาแม่มาอยู่นำแม่อย่างเดียวหรือว่าไปไปมามาแบบนี้เนาะ
โอ้ย
โดย คันคือเรื่องอายุก็ประมาณคือแม่เพิ่นก็49ปีเนาะ
โดย
ก็น่าสิเป็น50หรือว่าอายุแบบรุ่นราวคราวเดียวกันเนาะ
สมมติว่าแม่รับได้นะอายุแต่เท่าไหร่เนาะหนุ่มๆนะ
โอ้เอาสำคัญแหละ
เอาซ้ำกันหรือว่าอายุหลายกว่าหรือว่า50-60แบบนี้ก็บ่ได้บ่แม่50ปลายหรือว่า50เกือบ60แบบนี้นะ
ก็
รับได้อยู่กับมันสมควร
โดย
<laughs>
ก็เบิ่งตามสถานการณ์นั่นล่ะเนาะ
ก็ต้อง
โดย
โอ้ร่วมกันไปก่อนเนาะ
โดย
แต่แม่ก็ได้เด่นเพชรเด่นได้อยู่วะ
ลิ้นหอบมาเป็นจำนะ
อ๋อ เด่นบ่ได้เป็น
เจ้าโทรมาจากว่าน้ำ
โทรมาแต่กะแต่ทางแม่นะมีอยู่อันโทรศัพท์นะ
โดย
มีโทรศัพท์แต่กะบ่เด่นบ่ได้เป็นอย่างมีแต่ว่าถ้าหนุ่มๆอยากโอ้อยากล้มก็มีแต่โทรมาหาแม่อย่างเดียวแล้วแม่รับได้อย่างเดียวแบบนี้บ่
โดยโดย
<laughs> เพิ่นก็รับได้อย่างเดียวเนาะ
แม่นเพราะว่าแม่เพิ่นเล่นบ่เป็นเนาะ
เพราะเพิ่นก็เด่นบ่เป็น โดย แม่ก็ว่าเปิดใจอยู่ขึ้นมาเนาะเปิดใจหาคนอยากมาโอ้มาล้มหรือว่ามาอยู่กับแม่ให้เนาะ
โดย
โดย
เพราะว่าขึ้นก็เงาขึ้นก็อีกอย่างหนึ่งขึ้นก็ลำบากเนาะเลี้ยงหลานแล้วก็เลี้ยงลูกสาวหล่า
โดยโดย
โดยก็อยากได้คนที่มาแบ่งเบาภาระช่วยหั้นล่ะเนาะ
โดยเบิ่งสร้างซาซาซอยกันให้เนาะ
แม่น
โดย
อยากได้ผู้ที่ว่ามาเป็นเสาหลักให้เนาะ
โดย
คือนี่ก็เป็นสาวใหญ่เนาะ
สาวใหญ่ขึ้นกับแม่ใหม่ขึ้นกับโสดมา3
แม่นเปิดใจแม่
ปีแล้วขึ้นมาเนาะ
โดย
โดย
อันพ่อขึ้นได้เสียชีวิตไป3 ปีครบรอบปีนี้ครบรอบ3 ปีเดือนนี้เนาะแม่ว่านะ
โดย
แต่ก็เลยขึ้นก็ได้ว่าถ้าเปิดใจอยาก ให้หาคนที่มาโอ้มาคุยมานำเนาะแม่เนาะ
โดย
หาคนที่เข้าใจนำ
โดยแต่ก็คุยเบิ่งก่อนคุยไปเรื่อยๆเนาะ
โดยแต่ก็เปิดใจมานี่แต่ช่องพ่อน้องคนหน้าก็มีคนมาโอ้มาล้มอยู่บ่
พ่อแม่
บ่มี
มีแต่ทักมาบ่จักอ่านบ่เป็นก็เฉยอยู่
อ๋อแบบชวน
จนกระทั่งแบบเพิ่นโทรมา
แบบเพิ่นถ้าเพิ่นโทรนะแม่สิคุยนำได้เนาะ
อืม โดยโดย
ถ้าเพิ่นทักมาเป็นตัวหนังสือนะแม่สิบ่ฮู้ว่าเพิ่นเขียนมาว่าหยังเนาะ
บ่ บ่จัก
เพราะว่าแม่บ่ได้เป็นหนังสือเนาะ
บ่เฮียนบ่ได้เฮียน แต่กี้มีแต่ไปเลี้ยงควาย
ไปเลี้ยงควายไปเลี้ยงงัวตะกี้เนาะ
โดย
ก็เลยบ่ได้ขาดการนั่นหนังสือ
แม่น
โดย
ขาดการทำเพียน แม่เพิ่นก็ได้ถ้าหนุ่มๆแชทมาแม่เพิ่นก็เว้าบ่พอได้เนาะเพิ่นก็บ่พูดถ้าโทรมาแล้วเพิ่นจะรับฮัลโหลอย่างเดียว <laughs> มื้อนี้กินข้าวกับยังแม่มื้อนี้นะ
โดย โดย กินข้าวกับ ต้มปลาไปบางห่อก็ต้มหมดแล้วยังไม่ได้กินตอนนี้
อ๋อ ตอนเที่ยงยังบ่ได้กินเนาะ
นะ
คิดว่าไปหาเนาะสิไปหาหน่อไม้มาแกงนะ
ไปแล้วจะไปเลย
โอ้ยเลยเนาะ
อันนั้นแดดแล้วเนาะ
ไปหาหน่อไม้กับหน่อไม้ไผ่บ่หน่อไม้ไผ่บ้านบ่
น้ำไม่ไฟน้ำไม่บงเขานี่แหละ
อ๋อแหนงมันก็
กันวางคนบ่พ่อคนมาเอากันได้อยู่หยอดมันแต่มันเหี่ยวเออ
ยามนี้ก็มียอด ถ้าคนเมาก็มียอดอยู่มันชุ่มเนาะ
เออดินทรายก็
อีอย่างฝนตกได้แม่ได้นี่คำชงเสมอไปนี่จักว่าสิออกอีกจังเนาะ
เลยได้แล้ว
ถ้าแต่ยังไม่เคยไต่ต่อยไข่มดแดงตอนนี้นะ
เคยไปจากเทือ
อ๋อเพราะว่ายัง
หากไปเมื่อนั่นนะไปแล้วก็ได้หาถ้วยก็ไปขอเขาโม
อ๋อไปวันนั้นขึ้นไปได้หาถ้วย
หมู่เขาว่าขายกูขายแล้วว่าเขากันว่าขายก็อยู่ไปจุบเขาว่ะ
อ๋อแต่ชวนใดเจ้าขอเข้านี่ขอแต่คนในหมู่บ้านนี่บ่
โดย
แบบว่าไงก็แบบมีน้ำใจต่อกันเนาะ
โดยก็บ่ได้ไปขอใส่ไก่แล้วก็ขอน้ำคนน้ำบ้านน้ำคนเคยขอแบบนี้บ่
โดยโดยอ่า
ขอขึ้นก็เอาข้าวให้แม่ขึ้นก็พอได้กินไปแต่ละมื้อละเว้นเนาะแบบส่วนมื้อใดขาดเกินแม่ขึ้นบ่สำบายแบบนี้ไปหาบ่ได้ก็คือสิบ่ได้กินเนาะแม่เนาะ
โดย โดย
ก็มีอยู่บ่มื้ออดมื้อหยังแบบพอได้มีข้าวกินข้าวมาแบบนี้นะ
ตรงนี้แหละ
ลังมือกับบ่ลังมือกับแบบบ่มีเข่าเลยเห็นนะแม่สมมติว่ามื้อบ่สำบายก็บ่มีดี
บ่มี
ก็บ่ฮู้ว่าไผสิหามาให้ลูก
เดี๋ยวปัญหาบ่ได้มีแนวคอหมู่มาให้
แม่นแน่เนาะ
แม่น
บ่มีหยังไปแลกเนาะ
แบบอยู่ดีๆสิไปขอว่าเออจั่งซั้นจั่งซี้ก็จักแนวใดแหละบัดนี้แบบเราก็มีแบบน้ำจิตน้ำใจไปแลกเปลี่ยนกับเพิ่นเนาะ
โดย
โดย บาง
เรามีแนวของงานหมู่เอาน้ำอยู่
โดย
อันเฮาว่าจะขอจะปากแล้วเฮาบ่กล้าบ่
บ่กล้าขอเนาะสมมติว่าไปขอก็ขึ้นให้อยู่ดอกแต่หากแบบมันบ่คักในใจเฮานี่แหละเนาะ
โดย โดย
บ่มีหยังย่านหมู่เว้าให้แน่เนาะแม่เนาะ
โดย
แม่เพิ่นก็ต้องสมมติว่ามื้อใดแม่เพิ่นบ่สำบายหรือว่าแม่ไปหาหันหานี่บ่ได้ก็ได้อดได้หยังเพราะว่า
เปลี่ยนกันไปกับลูก
อ๋อบางที
เมื่อไรลูกไปกับแม่อยู่
ลูกก็
มากับแม่ไปขอ
อ๋อหากลูกก็ไปหาหน่อไม้ช่วยแม่ก็ได้อยู่ลางมื้อก็
โดย
อ๋อ เปลี่ยนกับลูกก็ได้ลูกก็ใหญ่เติบแต่10 ปลายปีแล้วเนาะก็พอได้แบ่งเบากับแม่ไปหน่อยนึงเนาะ
โดย โดย
อันเป็นได้แม่พื้นไฟอันน้ำเพื่อนนี่ก็มีอยู่บ่
นี่กะ อันนั้นของลูก
ของลูกบ่
อยู่เฮือนลูก
อยู่เพื่อนลูกบ่นี่นะ
ตะกี้อยู่สวรรค์ไปน้ำผัวผัวตายเลยมาน้ำลูก
อ๋อ อ๋อแต่แม่เนี่ยปกตินะบ่ได้เป็นอยู่นี่เลยโดยตรง
โดย
เป็นอยู่สวรรค์มาก่อนนะลูกก็มาอยู่สร้างครอบครัวอยู่นี้เนาะ
โดย
แต่ก็เลยมาอยู่เพื่อนลูกตอนนี้นะ
โดย
อ๋อแต่ก็เลยอันลูกไปหาเงินบัดนี้
ลูกไปหาเงินน่ะมันอยู่แทนเขา
อ๋อมาอยู่
พอเขามาแล้วก็จะไปอยู่ใช้
อ๋อ บัดขึ้นบัดลูกมาแล้วก็ยังบ่ฮู้ว่าสิอยู่ไสเนาะ
โดย
ถ้าลูกให้อยู่ก็ได้อยู่ถ้าลูกบ่ให้อยู่ก็บ่ได้อยู่นี่เนาะ
โดย
อ๋ออันนี้ก็คือบริเวณเฮือนของแม่เฮือนหลังนี้ก็เฮือนของลูกสร้างไว้กับ ลูกสาวด้วยลูกชายเนาะแม่
ลูกสาว
ลูกสาวกับลูกเขยขึ้นเนาะเฮ็ดไว้นี่เนาะ
โดย
ถ้าลูกสาวลูกเขยให้อยู่ก็แม่นได้อยู่
โดย
เพราะว่ายังบ่ได้มีห้องน้ำห้องหยังบ่แม่
บ่มี
อ๋อก็ยังบ่ได้สร้างอย่างไรก็มีแต่ของเฮือนลูกก็มีนิดหน่อยเนาะ
บ่มี ยังบ่สร้างแล้ว โดย
ปกตินะแม่อยู่สวรรค์นะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังกับพ่อตะกี้นะ
หาน้ำไม่น้ำมันขายไม่ที่แล้ว
อ๋ออยู่สวรรค์ก็มีอยู่บ่อันป่าหน่อไม้หรือหยังแบบนี้นะ
นี่แล้ว
แบบอยู่สวรรค์กับบ่ได้อยู่ในเมืองแบบนี้บ่อยู่แบบ
บ่อยู่เขตบ้านนอกแบบอันคืออันแถวนอนยาง
อ๋อ
บ้านพีนออกมาที่ได้
อ๋อแบบว่าสมมติว่าคือเซโนหากมีบ้านนอกอยู่กันเดี๋ยวนี้เนาะ
ลามออกมาที่แหละ
อ๋อ เพิ่นก็ได้ไปหากินได้ข้าวคือเก่าอยู่สวรรค์กันเนาะ
โดย
มาพี่ก็ได้หาอีก ที่แม่ก็คือท่ออยู่ว่าลังมือที่ว่า ต้องไปหาขอข้าวกินแบบนี้ตลอดนะ
คือพ่อแล้ว
บางที่ก็คิดอยู่บ่คิดใส่หน้าคนลูกสมมติว่าบ่เห็นพ่อเห็นแม่เด้แบบลูกสิอยู่แบบใดชั้นซี่ก็คิดอยู่ได้เนาะ
เยอะก็คิดเลยว่าเนาะ
อ๋อ
คิดได้จ้ะ
ก็มีแต่สอนลูกและให้ทำงานทำการให้ตั้งใจให้ได้เนาะ
ให้เพิ่นอดเอาหั่นล่ะเนาะ
พ่อแม่ กับพ่อแม่ก็บ่ได้มีดินดอนหยังบ่ได้มีอัน
บ่มีแหล้วอยู่น้ำดินเพิ่นนี่ก็ดินเพิ่น
ดินขึ้นอยู่ซุมื้อนี่ก็ดินขึ้นเนาะ
โดย
ให้หน้าตะกร้ากับแม่ก็บ่ได้มีหยังเลยรถดังก็บ่ได้มีหยังเลยเนาะ
บ่มี บ่มีหยัง อยู่เปล่าๆเลย
อยู่ละล่าอยู่แต่ตัวแบบกับหัวใจเท่านั้นเนาะ
เอออยู่แต่แบบว่าชีวิตหาแลกกินตลอดมื้อนั่นแหละ
อยู่กับ โดยอยู่แต่ตัวกับหัวใจที่ว่ายังว่างเนาะ
แม่น
ยังบ่มีผู้ใดเข้ามาจับมาจองเนาะตอนนี้ก็เป็นสาวใหญ่เนาะเป็นสาวแม่หมายเนาะ
โดย โดย
โสด
ถ้าแม่นี่คำว่าหนุ่มๆอยากเอาไปอยู่น้ำนี่คำบ่ค่าลานนี่ไปได้บ่นี่แม่
ไม่อยู่
สมมติว่า
ค้าหลาน
สมมติว่าหนุ่มๆบอกว่าหลานก็เอาไปน้ำลูกก็เอาไปน้ำไปอยู่พุ่นทำมาหากินอยู่พังนั่นได้ใช่ไหม
บ่ได้ บ่มั่นใจน้ำหลาน
อ๋อบ่หวั่นใจย่านบ่ขึ้นบ่แพงลูกแพงหลานเนาะ
โดย
แม่ขึ้นก็ยังแบบว่า สมมติว่าหนุ่มๆอยากเอาไปน้ำขึ้นก็ยังย่านเป็นห่วงหลานขึ้นเนาะย่านว่า
โดย
บ่แพงหลานขึ้นแบบนี้เนาะ
บ่แพงลูกแพงหลานเนาะ
โดย
แม่น เพราะว่า
เพราะว่าอยู่ทางพี่เพิ่นแม่เพิ่นก็มีภาระอยู่สองคนเลยเนาะ
โดย
ลูกกับหลานเนาะ
โดย
โดย
คันคือไปมาแบบนี้ก็ย้านเพิ่นบ่ฮักลูกหลานเฮาคือเฮาฮักเนาะ
โดย
โดย
ก็ต้องเบิ่งกันไปดีๆเนาะก่อนสิตกลงปลงใจกันเนาะ
โดย
โดย
ว่าคนนี้แม่นบ่โอเคบ่เพิ่นสิฮักเฮาแท้ฮักลูกเฮาแท้บ่
โดย
ต้องหักลูกหักหลานเหมือนกับลูกกับหลานตัวเองแท้ๆเด้เนาะ
โดย
โดย
บ่ให้เว้าว่าด้านนี้เพราะว่าคนเฮาหักกันก็ต้องหักด้วยใจ
โดย
เพราะว่า ถ้าบ่หักแม่ๆก็บ่ได้อีก
โยเนาะ ลางเรือว่าเฮามักมัก ปันเฮาไปแล้วหมู่พี่ที่เฮาก็บ่เห็นใจหมู่
แม่นอยู่
แม่
ตะลี่น้ำป่าเฮายังคบได้
แม่น
อ่านลักษณะของมันน่ะนะ
โดย แม่เพิ่นก็ย่านว่าหมู่ว่าเว้าว่าฮักบัดเวลาตกลงปลงใจไปแล้วเนาะไปฮอดพังพุ่นแล้วเฮาเสียเวลาแล้วหมู่ก็เปลี่ยนใจปึ๊บบัดเฮาก็เสียเวลาอีกเนาะ
อืม โดย โดย โดย
แม่เพิ่นย่านเป็นแบบนี้
เสียเวลาบ่พอเสียความรู้สึกอีกเนาะ
เสียความรู้สึกเสียแบบว่าลูกเต้าก็สิเว้าให้ได้อีกเนาะแม่เนาะ
โดยโดยโดย
ไปฮอดป่านนั่นได้กับแม่ก็ยังบ่ได้ดีนั่นนี่กลับมาอีกจังซี่ลูกก็สิเว้าให้แม่อีก
โดย
ปกติแม่ต้องอยู่กับลูกกับหลานแล้วซำนี้แม่ละวะ
โดย โดย
ถ้าคนใดฮักก็อยากมาเยี่ยมมายามหรือว่ามาเที่ยวหาแม่ก็มาได้อยู่บ้านโคกป่าหวายเนาะแม่เนาะ
โดย โดย
ก็มาได้แม่ก็ต้อนรับเพิ่นอยู่บ่ถ้าเพิ่นมาเล่นมาเที่ยวมาหา
ได้
ก็ต้อนรับอยู่เนาะถ้าจะมาก็มาได้อยู่เพราะว่าแม่เพิ่นมาต้อนรับได้
โดย โดย
คะแนนมาเนาะแม่เนาะ
โดย
ถ้าเพิ่นมาแม่เพิ่นก็ยินดีต้อนรับ ว่าได้แล้วน้องพลอยก็ทักทายกับแม่เพิ่นก็มาโอ้ลมกับแม่เพิ่นก็คือสิฮู้เรื่องเลย
โดย
FC เฮาก็คือสิเข้าใจเลยเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น ก็สอบถามมาเบิดน่ะเนาะ
โดยก็คือสิฟังไปนำกันเพราะว่าอันคือว่าแม่เพิ่นนี่ก็โสดหัวใจยังว่างเนาะแม่ใหม่ ลูกเพิ่นจักคนนะก็แม่
ห้า
ลูกเพิ่นหาคนแต่ก็ไปมีครอบครัวไปแล้วเนาะ
แม่น
ก็ยังเหลือแต่น้องคนหนึงน้องลูกสาวหล่าเพิ่นเนาะ
โดย
กับอยู่กับหลานสามคนมีแต่แม่ยิ่งเนาะแม่เนาะเฮือนแม่นี่เนาะ
ลา โดยโดยโดย
แล้วก็แม่ก็บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะแม่มีแต่หาแบบหาหน่อไม้หน่อมันมาขอข้าวกินเนาะแม่เนาะ
โดยโดยโดย
โดย
อาชีพแม่ก็มีส่ำนี้
หลายๆคนก็คือสิฮู้กันแหละเนาะบัดนี้เนาะ
โดย ก็สาวาสก็สิได้ขอตัวลำลาแม่ให้แม่อันได้พักผ่อนก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
สบาย
โดย
ก็สิมีน้ำจิตน้ำใจนิดๆน้อยๆให้แม่ตื้มกันเนาะพอได้แม่อันซื้ออันขนมให้ลูกให้ดาน
ดี โดยโดยโดย
เพราะว่า ให้ดานขึ้น เพราะว่าขึ้นก็ขาดได้ไล่มื้อนี้เนาะ เอาแม่
โดย
ให้เนาะโดยน้ำใจจากสาวาสนานี้น้อย
โดยน้องพลอยก็สิมีน้ำจิตน้ำใจหน่อยๆเนาะ
ขอบใจ
โดยสบายด
โดยีสบายดีโอ้ยเนาะสาวาสนาก็ได้โอ้ได้ลมกับแม่ขึ้นก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
สบายดี
แม่ขึ้นการ โสดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่ไม้เนาะแม่ก็อายุ 49 ปีถ้าหนุ่มๆอยากมาโอ้มาลมขึ้นกับประมาณ อายุรุ่นเดียวขึ้นไปก็ได้เนาะแล้วแต่สภาพแบบ ร่างกายแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่ให้ก็รับได้อยู่ประมาณอายุ60ลงมาหารุ่นเดียวกับเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อยากมีคนมาโอ้มาดมแน่เนาะและอีกอย่างหนึ่งแม่เพิ่นก็ ทุกข์ยากลำบากพอสมควรเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ทุกข์ยากพอสมควรอยู่เนาะก็มีเลี้ยงหลานแน่ ก็เลี้ยงลูกสาวหล่าเพิ่นก็ใหญ่เติบแล้วเนาะ ก็ลูกสาวเพิ่นก็ได้สามีจากพังไทยก็ได้เลิกลากันไปแล้วก็ได้เอาหลานมาให้แม่เลี้ยงเนาะอันนี้ก็ขึ้นก็มีครอบครัวใหม่อยู่พังนั่นก็ได้บ่ได้ผากเงินผากคำมาให้ลูกให้เต้าหรือว่าให้ พ่อแม่เนาะกับแม่ก็ได้ลำบากรับภาระที่ได้เลี้ยงหลานสาว แล้วก็ได้ไปหาหน่อไม้หน่อมัน ได้ไปหาเขียนหากบแล้วก็มาขายหรือว่ามาแลกข้าวกินแต่ละมื้อละเว้นนี่เนาะถ้ามื้อใดพ่อแม่บ่สำบายบ่หยังก็คือสิแบบ บ่มีข้าวกินแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าขึ้นหาเช้ากินค่ำนะก็ว่าได้เพราะว่าแม่ขึ้นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ อยู่ซุมื้อนี่อยู่เฮือนหลังนี่ก็คือว่าเฮือนลูกสาวกับลูกเขยเนาะแม่ขึ้นก็บ่ได้มีเป็นเฮือนเป็นของตัวเอง ขึ้นก็บ่มีหยังเลยก็แต่สร้างครอบครัวกับพ่อที่ได้เสียชีวิตไปแล้วนั่นก็บ่ได้มีหยังเนาะก็มี แต่หากินเช้ากินค่ำแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นอีกหนึ่งคนอีก หนึ่งครอบครัวที่ทุกข์ยากลำบากสู่ชีวิตอยู่เพิ่นก็หาอยู่แต่มันก็บ่มีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ใดก็ บ่อยากให้เป็นแบบนี้เว้ยแหละผู้ใดก็อยากมีแหละแต่มันบ่มีก็เห็นอะไรได้เนาะก็จำเป็นต้องไล่หาขอข้าวโมกินแบบนี้แหละเนาะ ถ้าหนุ่มๆท่านใดอยากโอ้อยากล้มกับแม่ก็โอ้ล้มไล่หรือว่าผู้ใดใจดีใจบุญอยากซอยเดือนะครอบครัวของแม่เพียงเนาะ ก็ซอยเดือมาได้อยากซอยเดือหรือว่าเรื่องแบบอาหารการกินหรือว่าข้าวน้ำซ้ำปลากะ ซอยแม่ขึ้นก็ยังดีขึ้นก็ดีใจเนาะสมมติว่าซอยข้าวซอยน้ำหนนะขึ้นก็บ่มีขึ้นก็ แม่ก็สิดีใจอยู่แหละเนาะถ้าผู้ใดใจดีใจบุญอยากซอยเดือก็ติดต่อมาช่อง สาวาสนา Channel ได้คือกันเนาะสาวาสนาก็ยินดีสิเป็นสะพานบุญให้ได้หรือว่าสิเป็นสะพานหักให้ได้คือกันเนาะ เป็นทั้งสะพานบุญและสะพานหักให้ได้ถ้า มาแบบไรสาวาสนาก็สิ แยกๆออกเนาะว่าอยากให้สะพานหักบ่สาวาสก็สิเป็นให้ได้อยากเป็นสะพานบุญสาวาสก็สิเป็นให้ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ ก็คือสิฮู้สิทราบนำกันแล้วบัดนี้เนาะ สาวาสก็ได้สอบถามโอ้ลมกับแม่ขึ้นกับโดนนานกับพอสมควรแหละเนาะ กับชีวิตเป็นมาแม่ขึ้นอยู่แบบใดกินแบบใดก็คือฮู้นำกันแล้วบัดนี้เนาะ สาวาสก็ขอบุญขอบคุณ FC สาวาสนาหลายๆ เด้อ ที่ติดตามรับชมช่องสาวาสนามาโดยตลอดมาเนาะ สาวาสนาก็ขอบุญขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาช่องสาวาสนาพร้อมเนาะ หรือว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าก็ขอบใจหลายๆ เบิดสุขุสุคนหั้นแหละเนาะ แล้วก็ถ้าสาวาสนาเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องไว้บ่องนี้เนาะ ถ้าเว้าบ่ม่วนบ่นวลหูบ่องใดก็ติเตือนมาได้ หรือว่าอยู่ใต้คอมเมนต์สาวาสได้เนาะ คอมเมนต์มาบอกสาวาสนาได้เลยว่า ให้สาวาสปรับปรุงบ่องใด สาวาสก็จะได้ปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ติเตือนกันมาได้ หรือว่าคอมเมนต์มาบอกสาวาสได้เนาะ ก็ถือว่าอันสาวาสก็สิได้ร่ำลาไว้ส่ำนี้ก่อนบัดนี้เนาะ สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี